สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หยุดกันไปตั้งหลายวัน ลืมที่ Teacher สอนหมดแล้วหรือยังคะ อ่า Teacher รู้นะว่า บางคนก็อาจจะลืมไปแล้วใช่ไหม อ่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว Teacher จะกลับมาทบทวนให้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เรามาพบกันในเรื่องของการวัดความยาวค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อตอนที่เราอยู่ป หนึ่ง เราก็เรียนการวัดความยาวกันไปแล้ว พอขึ้นมาป สอง เนี่ย ก็จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะคะ จะเพิ่มความยากขึ้น เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้นะคะ มาชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกวัดความยาวของสิ่งของกัน เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการวัดความยาวของสิ่งของ โดยการใช้หน่วยกลางในการวัดกันไปแล้ว เมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองช่วยครูวัดความยาวของริบบิ้นเส้นนี้ ด้วยหน่วยกลางที่ครูกำหนดให้แต่ละชนิดดูนะคะ
เริ่มจากหน่วยกลางที่เป็นยางลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับยางลบเจ็ดก้อนค่ะ
ต่อไปเราเปลี่ยนหน่วยกลางจากยางลบมาเป็นก้านไม้ขีดไฟดูบ้างนะคะ เริ่มวัดกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับก้านไม้ขีดไฟสี่ก้านค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้หน่วยกลางที่ต่างกัน ผลการวัดความยาวก็จะไม่ตรงกันค่ะดังนั้นเพื่อให้ผลการวัดตรงกันและสื่อความหมายเกี่ยวกับความยาวได้ตรงกันเราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่เป็นมาตรฐานและใช้หน่วยความยาวที่เป็นมาตรฐานด้วยค่ะ เราลองมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดต่างๆกันนะคะ เครื่องมือที่เราจะใช้วัดความยาวมีดังนี้ค่ะไม้บรรทัดสายวัดตัวตลับเมตรไม้เมตรค่ะ เครื่องมือที่เหมาะสมในการหาความยาวของปากกาด้ามนี้คือไม้บรรทัดค่ะเพราะปากกามีความยาวไม่มากไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่ดูเหมือนจะสะดวกและง่ายดายที่สุดค่ะ โดยไม้บรรทัดจะมีช่องตัวเลขบอกความยาวเป็นช่องๆ มีระยะห่างเท่าๆกัน หนึ่งเซนติเมตร เริ่มจาก ศูนย์เซนติเมตร ซึ่งไม้บรรทัดบางอันอาจมีตัวเลขศูนย์กำกับ แต่บางอันไม่มีนะคะ ซึ่งเซนติเมตรนี้เป็นหน่วยวัดความยาวมาตรฐานหน่วยหนึ่ง ใช้อักษรย่อว่า ซมจุดค่ะ เครื่องมือวัดที่มีหน่วยวัดความยาวมาตรฐาน จะทำให้ผลการวัดเท่ากัน ไม่ว่าใครเป็นคนวัดค่ะ
การวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดจะเริ่มจาก หนึ่ง วางไม้บรรทัดทาบไปตามขอบหรือแนวนอนของสิ่งที่จะวัด โดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องวัดอยู่ที่ปลายสุดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัดค่ะ สอง อ่านความยาวโดยดูจากตัวเลขบนไม้บรรทัดที่อยู่ตรงกับปลายสุดของอีกด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เราได้ความยาวของปากกาด้ามนี้แล้ว นั่นคือเจ็ดเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆลองช่วยครูวัดสิ่งของต่อไปนี้ด้วยไม้บรรทัดหน่อยสิคะ ต่อไปมาดูกันที่แก้วน้ำใบนี้บ้างนะคะ การหาความยาวของเส้นรอบวงของแก้วน้ำใบนี้ เราต้องใช้สายวัดตัวค่ะ เพราะสายวัดตัวเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสำหรับการวัดสิ่งของที่มีส่วนโค้ง เพราะสายวัดตัวสามารถโค้งไปตามส่วนต่างๆได้ค่ะ ความยาวเส้นรอบวงของแก้วใบนี้ คือ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ มาถึงสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ อย่างโต๊ะตัวนี้บ้างนะคะ ถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดเล็กๆ มาวัดความยาวของโต๊ะตัวนี้ คงไม่เหมาะใช่ไหมคะ ดังนั้นเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยสำหรับวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากๆ คือไม้เมตรและตลับวัดค่ะ ไม้เมตรและตลับวัดจะมีหน่วยความยาวที่ใหญ่กว่าหน่วยเซนติเมตร คือหน่วยเมตร ซึ่งหนึ่งร้อยเซนติเมตร เท่ากับหนึ่งเมตร ทำให้การวัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ หรือมีขนาดยาวมากๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยเมตรใช้อักษรย่อ มจุดค่ะ ความยาวของโต๊ะตัวนี้ คือหนึ่งเมตร สิบเซนติเมตรค่ะ สำหรับเชือกเส้นนี้ เครื่องมือในการวัดความยาวที่เหมาะสม คือตลับเมตรค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เชือกเส้นนี้มีความยาวมากทีเดียวนะคะ ตลับเมตรจึงเหมาะสำหรับวัดความยาวของเชือกเส้นนี้ค่ะ
เด็กๆ คะ เราลองนำเทปวัดมาวัดสนามฟุตบอลกันนะคะ วิธีการวัดระยะทางด้วยเทป ต้องมีคนถือเทปสองคน ที่ต้นเทปและที่ปลายเทป เพื่อวัดระยะทางเป็นช่วงๆ แบบนี้ค่ะ สนามฟุตบอลมีความยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า เมตร และความกว้างเท่ากับ หกสิบแปด เมตรค่ะ เรามาลองวัดความสูงของโต๊ะโดยใช้ไม้เมตรกันค่ะ ขาโต๊ะนี้มีความสูง หกสิบ เซนติเมตรค่ะ เอ๊ะ แล้วขาเก้าอี้จะมีความสูงเท่าไหร่นะ ขาเก้าอี้มีความสูง สี่สิบ เซนติเมตร นี่คือการวัดความสูงค่ะ ซึ่งเป็นการวัดความยาวในแนวตั้ง ตรงข้ามกับการวัดความยาวที่เรารู้จักกันไปแล้ว ที่เป็นการวัดความยาวในแนวนอนค่ะ เด็กๆ ช่วยครูวัดความสูงของคนอื่นๆหน่อยสิคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักเครื่องมือวัดความยาว และการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็น ไม้บรรทัด สายวัด ไม้เมตร หรือตลับเมตร รวมถึงสามารถวัดความยาวในหน่วยเซนติเมตร และเมตรกันไปแล้ว อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ครั้งหน้ายังมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับการวัดความยาวรออยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ชมคลิปวิดีโอจบแล้ว เข้าใจกันไหมคะอ่าเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ teacher จะให้เด็กๆทำการบ้าน หน้าที่ หกสิบ กับ หกสิบเอ็ด ค่ะ และอย่าลืมถ่ายลงในไลน์ส่ง teacher เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ